อยากกินเชอรี่
เดี๋ยวไปล้างให้
เชอรี่ด้วยเหรอ นี่อันนี้อะไรนะมะยงชิด
มันหวานนะดิ
ลองชิมดู
แม่ไอจีให้มา
เป็นไงกันบ้าง เสาวรสอ๋อน่ะของน้องดีหมดแล้ว
แม่ แม่จีปลูกต้นมะม่วงด้วยนะ
อ่ะน้องดีออนใหม่
อ่า
อือฮึ แล้วเป็นยังไงบ้างครับ ของน้องดีเป็นไงบ้าง อะไรอ่ะ ไม่รู้พ่อแม่ เปรี้ยวไหมเสาวรสพี่เต็ม
เปรี้ยวสิจะไม่เปรี้ยวได้ไง
น้องดีเป็นไงบ้าง
เอ้ย
ไม่เป็นไรหยิบได้ แม่เพิ่งถูพื้นไป
เอ้ยเอ้ย เจ็บตรงเนี้ย
ทำไมอ่ะ
เจ็บตรงนี้
เล็บฉีกเหรอ มันโดนความเปรี้ยวไง
ไม่ฉีก
อุ้ยขี้มูกด้วย ขี้มูกด้วยเสาวรสด้วยปนกันเลย อร่อยมากๆเลยทีเนี้ย
กลายเป็นขี้เสาวรส
เดี๋ยวพ่อเช็ดให้
อืม ใส่ไปเกิน
ไปล้างมือก่อน หมดยางของน้องดีมาพ่อเติมให้ หมดยางครับ น้องดีครับ อร่อยไหมครับ
ที่เปียกก่อนไม่เต็มน้ำ
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อเติมให้ เดี๋ยวพ่อเติมให้
ไม่หวานนะ
หวานเหรอไม่ไอ้นี่หวานไหมดิ เสาวรสหวานไหม
หวาน
อือฮึ เต็มกินอะไรครับ
ดี
โอ้โห
โดนไงกินชอบกินเชอรี่ไง
นี่เสาวรส อร่อยมากเลย
เฮ้ยเฮ้ย
ดีกินเชอรี่ด้วย
อะไร
นี่ไงพี่เต็มใส่แก้วให้แล้วเนี่ยเชอรี่ นี่ไงอาจารย์ สดชื่น
เบียน